สถานีวัดมังกร วัดมังกร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ วัดมังกร Station. Please mind the gap between train and platform.
วัดมังกรทางออกที่สาม สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่สถานีวัดมังกรนะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเที่ยววัดมังกรกัน นี่คนเยอะมาก ดู เดี๋ยวเราออกประตูสามเนาะ คนโคตรเยอะ อืมสุดยอด คนเยอะจริงๆสุดยอดเลย ออกมาแล้ว วัดมังกรเดี๋ยวไปทางนู้น ไป เดินไปเรื่อยๆ ไม่ไกลมาก สุดยอดเลยคนเยอะมาก ถึงแล้ว โอ้โห คน ชุดไหว้ขาย คนเยอะจัง โอ้โห รถติด รถติดมาก
我们就去门口的钱。我这还是今天他们那个学生回来要送那小点心，所以我今天特意买。
ใกล้แล้ว
ห้ามเดินย้อนสอนโดยเด็ดขาดทางออกอยู่ประตูหลังเดินตามลูกศรสีเหลือง ห้ามเดินย้อนสอนโดยเด็ดขาดทางออกอยู่ประตูหลังเดินตามลูกศรสีเหลือง
ก็จะเข้ามาได้
ห้ามเดินย้อนสอนโดยเด็ดขาดทางออกอยู่ประตูหลังเดินตามลูกศรสีเหลือง ใครมาทำบุญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตรงไปตามลูกศรสีเหลืองใครมาไหว้พระขอพรเลี้ยวขวาประตูด้านนี้
เราไม่ชงนะเรา
ใครมาทำบุญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตรงไปตามลูกศรสีเหลืองใครมาไหว้พระขอพรเลี้ยวขวาประตูด้านนี้ ใครมาทำบุญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตรงไป
โอ้ยคน สุดยอด
ทำบุญตรงนี้ คนเลยหนาแน่นมากครับวันนี้ และก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยเป็นวันดีที่ทุกคนมาขอพรกันเนาะ
อืม จะได้ไหว้ไหมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวใครอยากได้กระต่ายโชคลาภตรงนี้นะจ๊ะ ร่วมทำบุญหกร้อยบาทไปเลยนะอ่าเดี๋ยวท่านก็เงินหยอดตู้แล้วก็ถือไปเลยจ้ะถือกลับบ้านไปเลยหกร้อยบาทนะจ๊ะ ตามลูกศรสีแดง
โอ้โหทุกคน สุดยอดเลย
ตอนนี้เราตั้งโอกาสนิดนึงว่าทางวัดเราจะขอลดการไหว้ธูปนะจ๊ะ
สวยมาก
เราจะไม่มีการถือธูปไหว้พระขอพรนะ
โอ้ย น่าจะไหว้ไม่ได้
ใคร
ไปทางนู้นต่อ
ทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วชูขึ้นเหนือหัวผ่านเจ้าที่ด้านหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัวที่สามครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วชูขึ้นเหนือหัวผ่านเจ้าที่ด้านหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัวที่สามครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วชูขึ้นเหนือหัวผ่านเจ้าที่ด้านหน้าครับ
จะทำอะไรได้บ้าง
แล้วปัดตัวที่สามครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วชูขึ้นเหนือหัวผ่านเจ้าที่ด้านหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัวที่สามครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วชูขึ้นเหนือหัวผ่านเจ้าที่ด้านหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัวที่สามครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วชูขึ้นเหนือหัวผ่านเจ้าที่ด้านหน้า
สวยมากเลย
อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัวที่สามครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วชูขึ้นเหนือหัวผ่านเจ้าที่ด้านหน้าครับ อธิษฐาน อธิษฐานตามใบสีแดง
พระเจ้าไทยสวยเอียะ เดินไปทางนู้นก็ทางที่เรามาเมื่อกี้นี้
อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัวที่สามครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วชูขึ้นเหนือหัวผ่านเจ้าที่ด้านหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัวที่สามครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วชูขึ้นเหนือหัวผ่านเจ้าที่ด้านหน้าครับ
พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิมอ๋อเจ้าแม่กวนอิมเนาะ
เดี๋ยวลากลับได้ ทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วชูขึ้นเหนือหัวผ่านเจ้าที่ด้านหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัวที่สามครั้ง
คนที่จะร่วมพิธีขอขมากรรมนี้ได้
เราก็ดูด้านนอกก่อน
จะต้องแต่งชุดขาวละเว้นไม่ผ่านเนื้อสัตว์
สุดยอดมากเลยอ่ะโอ้ย อืม ลงโทษขอขมากรรมสองร้อย
อ่ะเดี๋ยวใคร ใครอยากได้กระต่ายครับเมื่อเมื่อวานก็หมดไปหลายคู่นะอ่ะรับไปเลยจ้าหกร้อยบาทร่วมทำบุญนะถือว่าทำบุญสร้างวัดด้วยจ้า
โพธิสัตว์
รับกระต่ายนำโชคลาภรับกระต่ายความสุขรับกระต่ายความสวยงาม
อุ้ยท้อฟอสัตว์
นะที่หลวงพ่อท่านเจิมทุกองค์ทุกคู่ทุกคู่เลยนะ ให้ทุกคนเจอแต่ความสวยงาม ท่านหยอดตู้ทำบุญหกร้อยบาทท่านรับไปเลยจากคนละหนึ่งคู่
อืม
เอาให้ให้รับไปหนึ่งคู่นะอ่ารับได้เลยจ้าจะได้อกกับองค์ไฉสิงเอี๊ยะโชคลาภนะ
ท้าวเวสสุวรรณ ทิศเหนือกับทิศตะวันออก
อ่าเดี๋ยวมาหยอดตู้หกร้อยก็รับกระต่ายไปคนละหนึ่งคู่ เอาไปประดับที่บ้านการค้าขายจะได้ร่ำรวย นะบ้านเราจะได้มีความสุขและความสวยงาม กระต่ายตัวนี้เป็นกระต่าย
อันนี้ก็ท้าวเวสสุวรรณ ทิศใต้ ทิศตะวันตก
ก็ร่วมทำบุญหกร้อยบาทนะจ๊ะรับกระต่ายไปเลยครับ
หมีเล็กคอสัก
ประกาศทางวัดงดจุดธูปจุดเทียนขอความกรุณางดใช้ธูปใช้เทียนด้วยครับ ประกาศทางวัดงดจุดธูปจุดเทียนขอความกรุณางดใช้ธูปใช้เทียนด้วยครับ ประกาศทางวัดงดจุดธูป
แล้วก็อีกพิธีกรรมหนึ่งที่ เราต้องแผ่บุญครับเราต้องอุทิศบุญกุศลครับ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสีทั้งหลาย ก็คือพิธีขอขมากรรมสูตรหรือว่าพิธีเหลียงว่วงขอฉับ พิธีนี้เนี่ยเป็นพิธีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีของทางวัด ปีละหนึ่งครั้ง ต้องจัดก่อนพิธีอื่นเพื่อให้ทุกคนได้แผ่บุญกุศล เพื่อให้ทุกคนได้อุทิศบุญกุศล จะได้ตัดรอนวิบากกรรมต่างๆจะได้ลดละอกุศลกรรมบาปที่มีต่อเจ้ากรรมนายเวร ก็คือพิธีขอขมากรรมสูตร เหมือนประจำทุกปีครับทางวัดจะเปิดให้ทุกคนได้ร่วมลงรายชื่อละสองร้อยบาท แล้วก็จะได้รับมอบองค์พระศรีอริยเมตไตรหรือพระสังฆจาย
หมดแล้ว
<laughs> เข้าไปดูนิดนึง
เริ่มทำบุญภัตตาหารตลอดปีเพื่อประกอบพิธีถวายพุทธบูชา ขบวนพระจีนขึ้นหนึ่งค่ำพร้อมทั้งถวายภัตตาหารเจมังสวิรัติแด่พระสงฆ์ตลอดปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประชาสัมพันธ์ เทพเจ้าไทยสวยเอียะ
ในการเคร่งศาสนไทย และจากพิธีเข้าบ้านตัวเอง เกิดสุขอุดมผลแข็งแรงทางกาย ใจอิสระสงบมีสุข ปัญญาแจ่มใส ขอร่วมถวายภัตตาหารตลอดปี ณ ห้องประชุม
คนเยอะสุด โอเค ค่ะวันนี้ไม่สะดวกไหว้จริงๆ ออกไปข้างนอกดีกว่า อ๋อตรงนี้มีทำบุญ โอ้โห ฝากดวง
เดินตามลูกศรสีเหลืองครับ
โอ้โห
ท่านใดที่ต้องการทำบุญลงชื่อเสี่ยงดวงสวดมนต์ทั้งปีเดินตามลูกศรสีฟ้าครับ
คนเยอะมาก
สะเดาะเคราะห์แก้ปีชงนะครับ ชุดละหนึ่งร้อยบาทกรอกข้อมูลตามตัวอย่างบนโต๊ะ เสร็จแล้วเดินตามลูกศรสีแดงเข้าไปด้านใน เพื่อกราบไหว้ขอพรองค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะ เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตานะครับ ด้านในเดินตามลูกศรสีแดงเลยครับส่วน
ไม่ไหวคนเยอะมากทุกคน ตอนนี้เรามาออกข้างๆ โอ้คนเยอะจริงแต่ข้างนอกก็ยังคนเยอะ อืม มีของกิน สุดยอด อื้อหือโตเกียว มาออกทางไหนเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเป็ด นี่ อ๋อมาออกถนนเจริญกรุง ก็ประมาณนี้นะสำหรับ การมาเที่ยววัดมังกรนะไหว้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าคนเยอะมากนะ ก็ไม่น่าจะได้ ไม่เป็นไรวะเดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ นี่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ